ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ ก็เข้าหน้าหนาวแล้วก็เข้า ก็เริ่มทำความสะอาดนะครับ จัดการหญ้ารกนะครับ ก็วันละนิดวันละหน่อย แล้วก็วันนี้ นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปดู ชาวสี่แยกตำบลทมอเราเนี่ยนะครับ เขาปลูกไม้ด่างแล้วก็สามารถ สร้างรายได้นะครับ ให้ชาวสี่แยกตำบลทมอเรา มีรายได้นะครับ ช่วงนี้ ขายดีมากๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูนะครับ ไม้บอนสีไม้ด่างนะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกัน ไม่รู้จะพูดยังไงดี ก็คือเอามาทำรายได้ได้เงินได้ทองกันนะครับ เป็นกอบเป็นกำนะครับ ชาว สำหรับพ่อค้าแม่ค้าสี่แยกทมอนี่ครับ ตอนนี้กำลังปลูกกันเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูนะครับ เดี๋ยวไปดูสายหน่อย หลังจากสายหน่อยก็ให้อาหารไก่เสร็จเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูนะครับ ไม้ด่างทำเงินนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูแล้วกัน นี่ครับขายได้หลายหมื่นนะ นี่ครับ เถ้าแก่นี่ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับ ทำน้ำพริกก็อร่อย ทำกับข้าวก็อร่อยไก่ทอดก็อร่อยทำแป้งก็ขายได้อู้ นี่น้ำจิ้มก็ขายได้ดีด้วยน้ำจิ้มที่ไปเอาวันนั้นนะครับ แล้วเนี่ย มาขายต้นไม้อีกแล้ว อันนี้กำลังขยายและน่ะต้นนั้นนะกระถางเท่าไหร่นะ จะบอกว่าสอง
ตัวนี้เป็นแม่มัน
นั่นแหละกระถางเท่าไหร่ต้นนั้นดูดีสุด
ตัวนี้ผมปล่อยอยู่5 บาท 500
ตัวนี้500โอ้โห
500
นี่ก็500กระถางมันสวยด้วย
ครับ
แล้วต้นนี้ล่ะ
โอ้ตัวนี้กำลัง ลงน่าจะอยู่ประมาณสัก 300ของบ้านเรานกกระทา
นี่นะ
เรียกบอลโคตร
เนี่ย
บอลโคตรใช่ไหม
ไม่รู้อะไร
มันจะเป็นบอลบ้านเราเขาเรียกบอลโคดดู
บอนโคน
บ้านเราเขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ถ้าอย่างเงี้ยพอรู้ ข้างแดงใบกลมช้างแดงใบกลม
ตัวนี้ลูกไม้กำลังรุ่นอยู่
ทำไมถึงว่ากำลังลุ้น
เป็นลูกไม้พันธุ์ผสมยังไม่โตเต็มที่
อ๋อ
หลายแม่ผสม
เอาผสมลายแม่เลย
ครับ
นี่
คล้ายออมชมพูด้วยคล้ายช้างแดงอันนั้นด้วยแต่ยังไม่ มันผสมกันนะ
ถ้าแบบนี้ต้นเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ
ต้นนี้เนี่ย
400ครับแต่ตัวนี้น่ารอลุ้นหลักพัน
ลุ้นหลักพันอีกโอ้โหไม่ธรรมดาครับต้นนี้หลักพันนะครับ
ยังรอลุ้นอาจจะทะลุกว่านั้นอยู่
โอ้ ดีไม่ดีหลักพันเอาไม่อยู่
ครับรอลุ้นให้เขา
กำลังฮิตกันเลย
กำลังรอลุ้น สตรอเบอรี่ครับตัวนี้สตรอเบอรี่สตาร์ มีสตรอเบอรี่
โอ้อันนี้สตรอเบอรี่ขาว อันนี้มีสตรอเบอรี่สตาร์ด้วยสตรอเบอรี่ดาว
อันนี้
ฮะ
อันนี้เขาเรียกตระกูลพวกฟิโลจะเป็นกุ้ง แล้วก็ อันนี้ภูมิใจ
นี่แหละอันนี้แหละ
ผมชอบ
ผมเห็นที่ไหนนะ จำไม่ได้อะ
อันนี้มันสำปะหลังด่าง
ครับอันเนี้ยสำปะหลังด่าง
ครับจะดังตั้งแต่ ลูกออกมาเลย
ครับอันนี้เคยเห็นอยู่
ตั้งแต่ลูกออกมาเลย
แต่ผมเห็นเขาทิ้งเนี่ย
สวยสวยตัวนี้
ไหนต้นนี้นะ
ครับ
ต้นนี้เห็นบอกว่ากำลังจะมีราคาต้นนี้ชื่ออะไร
น่าจะ กรอบเงิน
กอบเงิน
น่าจะกรอบเงินนะถ้าผมจำไม่ผิด
โอ้กองเงินอู่ชื่อแต่ละอย่างเนี่ย
กำลังขยาย
ตัวนี้กำลังขยายอยู่ครับ
บัว
อันนี้ช้างใบบัว โอ้แต่แกจำชื่อได้นะ
อันนี้บัวแดง
บัวแดง นี่อะไรนะเท่าแก่
เหงา
อีเหนา
ครับฟอร์มกำลังฟอร์มใหญ่นิดหนึ่ง
ฟอร์มใหญ่นะครับไม้ฟอร์มใหญ่ใบใหญ่
ยังไม่โตสมบูรณ์
ไหนอีพี
ครับอีพี่ กำลัง มาเจอแดดหน่อยตัวนี้ก็
เอามาโดนแดด
ครับตัวนี้เงินไหล
โอ้
เงินไหลด่างชมพู
เงินไหลด่างชมพู
ครับตัวนี้ก็
อันนี้อะไร
พอมีราคาหน่อย
อันนี้ด่างแบบไหนเนี่ย
เงินไหลด่างขาว
ด่างขาวเงินอ๋อเงินไหลพวกนี้เงินไหล ไหลออกหรือไหลเข้า
ไหลเข้า
อ๋อไหลเข้า คือถ้าเราเอาไปปลูกแล้ว เงินจะเข้า
ครับไม่เข้า
อ่ะครับวันนี้ก็แวะมาเยี่ยมชมเถ้าแก่สิทธิ์นะครับ นี่ดูหน้าตาไว้นะครับเจะขอค่าย
ของค่ายบอกค่ายยิมเลย
ปทมยิมแล้วก็ทำน้ำจิ้ม ทำน้ำจิ้มทำแป้งทำอะไรขายนะครับแล้วก็ ดีเลยทีเดียวเถ้าแก่สิทธิ์นี้ทำอะไรดีไปหมดนะครับ
อ๋อมัน พอได้อยู่ได้กินเห็นเท่าแก่ออดรวยก็เลยอยากเท่าแก่ออด
<laughs>
อยากทำเหมือนเท่าแก่ออดมั่ง
อ๋อครับ
อยากมีอยู่มีกินเหมือนเท่าแก่ออด
โอ้ครับขอให้สมพรปากเถอะครับ
ครับครับ
เดี๋ยววันหลังจะแวะไปดูจะพาไปดูตรงสี่แยกนะครับเพราะว่าตอนนี้มัน แดดยังร้อนอยู่
เดี๋ยว
ยังไม่มีใครเดินเนาะ
ตอนเย็นจะไปขายนู่น
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวจะมาอีกรอบหนึ่ง
โอเคครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
รวยรวยรวย
เท่าแก่รวยอยู่แล้ว เท่าแก่รวยอยู่แล้วเท่าแก่ ค่าทางจิตใจเยอะมาก
เนี่ยตรงนี้ด้วยครับ แบบนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ไม่ขายครับ
โอ้โหไม่ขายด้วย
ครับตัวนี้ไม่ขายมันคุณค่าทางจิตใจ
นี่โอ้โห
ตั้งแต่ได้มาเงินทะลักเข้ามาเยอะเลย
จริงนะ
เศรษฐีกันทอง
ก็ขโมยไปแล้ว
โอ้ไม่ได้เลย เท่าแก่รวยแล้วจะขโมยเอาอะไร
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ขายได้ไงใครอยากซื้อก็มาขาย
แล้ว อยู่ข้างในอย่างนี้ใครจะเห็นเนี่ย นี่ครับร้านป้าติ๋วนะครับ เยอะเลย ช่วงนี้กำลังฮิตนะครับ ตอนนี้ก็มาที่สี่แยกทมอแล้วนะครับมาดูร้านต้นไม้ของป้าติ๋วนะครับ ก็ตอนเย็นนะครับก็แวะมาดูร้านเท่าแก่สิทธิ์นะครับ นี่ โอ้ทางนี้ เดี๋ยวมาดูต้นไม้ก่อนนะครับเพราะว่า เห็นว่าเท่าแก่สิทธิ์นี่ขายต้นไม้ได้ดีมากทำธุรกิจอะไรก็ดีมากนะครับ
อ๋อพอได้อยู่ได้กินครับ
<laughs> อาจารย์ไม่อยู่แล้วไปแล้ว <laughs> นี่ กินอ่ะ
มีน้ำมีนวล
แบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อ๋อตามนี่เลยครับเงินไหลด่างครับตัวนี้ก็
โอ้มีราคาด้วย โอ้นี่ครับ
ตัวนี้เงินไหลด่างครับ วัวแดง
โอ้โห โหราคาติดอยู่นี่
ครับแล้วแต่ เล็กใหญ่ขายกันเองง่ายๆ แบ่งกันไปเลี้ยงดูแล
แบ่งกันถือว่าขายแบ่งกัน
ครับคือ คนรักต้นไม้ด้วยกันนะ
อ๋อ
หน้าตามันอาจจะให้ไป
อาจจะให้มาทางต้นไม้
ครับทางต้นไม้
ไม่ใช่ไปทางวัดทางเมนอะไรอย่างนี้นะ
ไม่อันนั้นผม <laughs> แกพูดจะตกใจเลย
<laughs> ก็ผ่านมานะครับสี่แยกก็ว่าตอนนี้สี่แยกทมเราเนี่ยกำลังฮิตพวกนี้มากเลยนะครับเขาขายต้นไม่ได้ถูกๆนะครับ
พอได้ครับพอได้
แต่ราคาต่ำก็มีอยู่
ครับหลักร้อยก็มี
หลักร้อยก็มี
หลักพันก็4-5 พันก็มี
อันนั้นกี่พัน 4-5 พันเลยนะ
ครับ
โอ้โหนี่ต้น
คุยกันอยู่ประมาณ5,000ยังไม่ปล่อยครับ
ตัวนี้5,000แล้วยังไม่ปล่อย
ครับ
โอ้นี่ไม้ด่างธรรมดาต้นไม้ด่าง
นารีนารายเรืองภพ
อะไรนะ
ลูกนารายเรืองภพ
นารายณ์เรืองภพ
ลูกเขาเยอะ หน่อเขาเยอะ
อ๋อหน่อเยอะ
หน่อเยอะลูก
เมื่อตอนกลางวันไปดูบ้านป้าติ๋วแล้ว แล้วอย่างมะขาม
ครับพวกไม้ด่าง
บอนมะขามบอนไซมะขาม
บอนไซก็ครับราคากันเองง่ายๆครับ
แบบนี้ 800
ครับ
800 500
ครับ
ต้นเล็ก
ตัวเล็ก200ครับ200
200
ครับตัวนี้ไปพอสมควรแล้วหลายต้นแล้ว
เฮีย นี่ครับคนมีสมองทำอะไรก็ขายดีไปหมด
ต้นใหญ่ก็อยู่ข้างในก็พอได้
เป็นเงินเป็นทอง
ครับวันนี้ก็ขายถูก
โอ้ต้นใหญ่ยังอยู่ข้างใน
ครับ
ช่วงนี้กำลังฮิตมากนะครับ
ตัวนี้ถูก
มากครับแค่300นะครับ ก็แวะมาชมกันแล้วกันนะครับสี่แยกทม เจ้าของร้านปทมยิมไก่ทอดอยู่ตรงสี่แยกเนี่ยครับ
ลูกค้าเริ่มเข้ามา
ลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วครับต้องไปแล้วนะครับ
ครับครับครับ
ครับขอบคุณเท่าแก่สิทธิ์มากครับขอร่ำรวยร่ำรวยครับ ครับ ต้นนี้เท่าไรครับ เนี่ย
กระถางละ500จ้า
อันนี้นะ
จ้า
โอ้โห จะกินอะไรอ่ะ
อ๋อแล้วแต่มีส่วนลดมีส่วนลด
<laughs> ทำไมเขาฮิตจังทำไมเขาฮิตจังยายตอนนี้
ตามกระแสค่ะ
อ๋อตามกระแส นี่ ผมเลยอยู่ไม่ได้ผมต้องมาดูนะครับเพราะว่า
จ้าจ้าจ้า
วันก่อนจานก็มาซื้อไปเยอะนะจานเสื้อเหลืองอ่ะซื้อไปเยอะ นี่ครับ ผมนึกว่าเล่นๆนะ
ของจริงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูร้านเสี่ยแดงกับเจ๊ไก่นะครับ มีทุกร้านนะครับ
มีเยอะ
เอามาโชว์
เอามาโชว์ไม่เยอะ มีเยอะ
อ๋อเอามาโชว์ไม่เยอะนะครับเพราะว่าร้านทำอย่างอื่นด้วย
จ้า
อ่ะเดี๋ยวไปดูร้านเจ๊ไก่นะครับ
Little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy
มาตรงร้านนี้ เมื่อกี้เสียแดง ว่าไงครับ อ่ะถัดมาดูร้านเสียแดงนะครับ
Pumpkin sweet cake, cookie friend, cookie.
ส่วนร้านป้าติ๋วอ่ะเยอะมาก
This is my place for you.
ช่วงนี้เขาฮิตกันนะครับ เราเองก็อยู่ไม่ได้ผมต้องมาดูนะครับ ว่าทำไมเขาถึงฮิตกัน เนี่ย อันนี้เท่าไหร่
500
นี่นะ
500
อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้เขาเรียกกวนอิม
กวนอิม โอ้โห
500
นี่ก็500ขายกระถางละ500
Free your
โอ้โห มาสี่แยกช่วงนี้ครับ มีแต่ไม้แบบนี้เลย
Polly, don't say
อ๋อมีราคาติดอยู่ด้วย
350
ยกกระถางเลยไหม350
ไม่
เอาไปแต่ต้นนะ
ไปในต้น
โอ้
ฮกหลงฮกหลง
<laughs> ครับ วันนี้ก็มาดูความเปลี่ยนแปลงของร้านค้านะครับ แต่ละร้านก็ปรับเปลี่ยนกันไปตาม ยุคตามสมัยนะครับ และตามเทรนด์ด้วยนะครับ เขาฮิตกันตรงไหนแล้วก็เอานั้นมาขาย <laughs> อ่ะ
Still I remember and still your December. 'Cause I have Mr. Wonderful. Hello, hello, little prince. When you walk, I feel like dancing.